คัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามินังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัม
ตัง ทีฆรตัง อิตายะ
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุป มณิโชติระโส ยะ
และผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านทุกคน ที่เป็นกำลังกำนันและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน เป็นกลไกหลักในการโดยทั่วกัน นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนาย
และส่งเสริมคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน
กำเนิดสถาบันกำนันผู้ใหญ่บ้านและถือเป็นการยกย่อง
แพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านทุกท่านในพื้นที่ตำบลและหมู่บ้าน ให้ประสบผลสำเร็จ
แก่นายพิรมบุญศรีครับตำแหน่งสารวัตรกำนันตำบลไทรเดียวและ นี่ครับความพยายามที่ไหนอยู่ความสำเร็จ
นี้ถือว่าเป็นวัน ที่สำคัญสำหรับเป็นสถาบันสำคัญที่ ปฏิบัติงานนะครับ สองอย่างนี้มัน
ภักดีนายจำหลักนะครับก็ ไม่มีอะไรจะคุยกับพี่น้องเรามากเพราะเมื่อเช้าคุยไปเยอะแล้วก็อยากให้ทุกคนนะครับ รัก
นะอามาเกมาน้องบอลยัง
หนึ่งตำบลไทยอุดมค่ะ
ครับรับหน้าที่พิธีกรเนื่องในวัน ร้อยสามสิบสามปีนะครับที่สถาบัน
ที่ จะต้องมาร่วมให้กำลังใจนะ กำลังสำคัญให้กับท่านนายอำเภอนะคะในงานที่จะบำบัดทุกข์
แบบทองคำนะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้เราเดินต่อไปได้ถ้าพวกเราไม่รักและสามัคคีมีเรื่องอะไร
ที่ก็มาร่วมด้วยช่วยกันแล้วก็มาร่วมกำลังแรงกายในการแข่งขันกีฬา